ตอนนี้ละครมากน้อยแค่ไหน
ละครตอนนี้มี2เรื่องที่ถ่ายอยู่คือเรื่องลูกไม้ไกลต้นแล้วก็เรื่องแม่อายสะอื้นครับ
ลูกไม้ไกลต้นใกล้ได้ออนหรือยังคะ
ใกล้ปิดกล้องแล้วครับแต่ว่าถ้า on air เนี่ยผมยังไม่ทราบครับ
เป็นไงบ้างคะการทำงาน
ก็ดีครับก็ตอนนี้ก็กำลังเราเร่งปิดกล้องเพราะว่าเราก็เปิดกล้องมานานแล้วแล้วก็บทก็มาครบแล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วผมคิดว่าน่าจะออกอากาศเร็วๆนี้ครับ
อันนี้ถ่ายมานานเหมือนกันแล้วพี่
นานครับนานน่าจะเกิน6 เดือนนะครับ
มีละครต่อเนื่องพี่อ๋อม
ก็ดีครับก็เป็นสิ่งที่ดีผมก็ดีใจที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องครับ
งานเยอะอย่างนี้แล้วความรักนี่เป็นยังไงคะ
ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่า แบบปลื้มน้องเปรี้ยว
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพี่เป็นน้องกันครับผม
เหมือนน้อง ของเราไม่ตรงสเปคเขาอะไรอย่างงี้
แล้วอะไรนะครับไม่ตรงสเปคเขา อันนี้ผมไม่ทราบอันนี้เรื่องสเปคนี่คงเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผม
มีโอกาสได้คุยกันเรื่อง
ก็มีบ้างครับคือด้วยความที่ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันก็อาจจะมีไปทานข้าวไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างครับผม
เคยไปไหนกันสองต่อสองบ้างไหมคะ
2 ต่อ 2ไหมน้อยครับน้อยน้อยครับ
น้อยแต่ก็มีบ้างใช่ไหมคะ
แทบจะไม่มีเลย
อ๋อ
ครับผม เออน่าจีบไหมตอนนี้ก็คงยังตอบไม่ได้ว่าจีบหรือเปล่าเพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มคุยกันก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน
เรากลัวแค่ไหน
บ่อยไหมเหรอครับ แล้วแต่เป็นช่วงๆครับบางช่วงก็คุยกันบ่อยบางช่วงก็ไม่ได้คุยกันเลยด้วยความที่ว่าทำงานเยอะครับผม
กับน้องเปรี้ยวลุ้นขึ้นไหมคะพี่อ๋อม
ยังตอบไม่ได้เหมือนกันผมว่าอันนี้มันต้องใช้เวลาว่าเราจะเป็นไงต่อไปครับ
แต่ก็คุยศึกษาดู
คนเดียวไหมก็มีพี่ๆน้องๆกันอยู่เป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยครับ ครับ
น้อยใจไหมพี่อ๋อมล่าสุดอะน้องเปรี้ยวเขาบอกว่าเหมือนเขาชอบแบบสไตล์เกาหลีอะไรอย่างงี้นิด
ครับ ไม่เลยจริงๆแล้วเขาก็บอกผมมาตลอดนะเวลาคุยกันว่าเขาชอบแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีบอกอยู่เหมือนกันครับ
จะมีไปเสริม ลุกเป็นเกาหลี
ให้ผมเป็นเกาหลีเลยครับผมว่าอีกคงอีกไกลอะครับคงยากครับ
แล้วอย่างนี้ก็คือไม่ได้ปิดกั้นแต่ก็แบบมีคุยหลายๆ
คือไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาครับของแบบนี้คือเราทำอะไรเราก็บอกตามความจริงอยู่แล้วนะครับ
สำหรับน้องเปรี้ยวนี่ดูจีบยากปะ
จีบยากไหมเหรอครับ ผมก็ยังตอบไม่ได้ครับวันนี้ไม่ทราบจริง
จีบไหมแสดงว่าจีบ
จีบไหมยังคุยกันเป็นพี่เป็นน้องอยู่ครับผม
ถ้าเขามีไม่ได้กักไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้กักผมไม่กักอยู่แล้วพี่ๆครับ
ถ้าเขามีหนุ่มเขามาจีบคนอื่น
อันนี้